เดินสไตลิสต์ชุดนี้ก่อนหายังไงคะ
จ๋า
ที่หนูชอบ
อันนี้ทางวันนี้ทางแดงก็เป็นคนส่งมาให้เลือกเลยอยากได้ชุดไหนผมก็ชอบชุดนี้ผมเป็นคนชอบแบบสีสันอะไรอย่างนี้อยู่แล้วก็เลยแบบเลือกชุดนี้เลย
เออ เออ
ให้เข้ากับคอนเซ็ปต์รักโลกด้วยเนาะ
เออ
ใช่เข้ากับคอนเซ็ปต์มากใช่เข้า
ชุดนี้
เออ
มากสวยไหมครับ
สวยเออก็เลยถามด้วยว่าทำไมเออชุดนี้มายังไง
ว้า คือแบบมันเป็นนกอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
เออ
ใช่ คือธีมเป็นธีมแบบรักโลกรักธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ เอาว่าแบบเป็นธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่เราสามารถกลมกลืนไปกับอะไรก็ได้
เออ
นี่คือพรางตัวได้เลยเนาะ
แต่จริงๆแล้วเราเป็นคนที่ชอบเรื่องสีสันเรื่องเสื้อผ้าอยู่แล้ว
ใช่ผมเป็นคนชอบสีสันจัดๆอยู่แล้ว
นะ พอได้แฟชั่นมาแบบนี้ถูกใจเลยไหมโนน
โอ้ยถูกใจมากเลยครับ
เอาไปอ่ะ เอามาเลยค่ะจะมี
ชัดปีไปแล้วหนึ่ง
ตกใจ
มาต่อเลยค่ะ
อ่ะเลยค่ะจะมีแฟนมีตแล้ว
ที่การเป็น
โอ้ยใช่แล้วครับผมอีก2 เดือน2 เดือนนะ2 เดือนครับผมเดือนที่5ว่าเดือนที่5พฤษภาคมนี้ก็จะเป็น fan meet เดี่ยวของโนอึลครั้งแรกเป็น
ของ
อืม
โนอึล The First Fan Meeting นะครับผมใน Bangkok ก็ ครับผมเป็นเหมือนเดือนคล้ายวันเกิดของผมก็อยากจะจัด fan meeting นี้ขึ้นเพื่อแบบขอบคุณแฟนคลับด้วยแล้วก็อยากจะเจอกับแฟนคลับทุกๆคน
เตรียมการไปถึงไหนแล้วคะตอนนี้
โอ้โหก็ตอนนี้เตรียมเพลงทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมเตรียมไปเยอะแล้ว
อืม
แล้วก็วง
อ๋อเห็นมี
ประจำด้อม
โอ้มีวงแล้วมีวงเป็นของตัวเอง
บองเป็นน้องหมี
ตอนนี้ก็โซเอาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ
แล้ว
รู้สึกชอบไหมคะกับวงอันนี้เป็นลูกหมีเป็นอะไร
ชอบครับอันนี้ผมชอบกิน gummy bear อยู่แล้ว
เออก็เลยออกมาเป็นตัวตนของเราเนาะวงอันนี้
ใช่ครับ
ปลื้มไหมจริงๆแล้วคิดไหมว่าวันหนึ่งเราจะมีวงเป็นของตัวเองเลย
เออ
ผมปลื้มครับผมไม่คิดว่าแบบเราจะได้มายืนอยู่จุดนี้จริงๆเพราะว่าแบบจากเด็กธรรมดามีคนให้โอกาสมีทุกคนเปิดใจยอมรับในตัวเราแล้วก็แบบรักเรา ก็แบบดีใจมากๆขอบคุณที่แบบทุกคนให้ทำให้ผมมีทุกวันนี้
ทำให้การทำงานของเรานี้รู้สึกกดดันมากขึ้นไหมหมายคุณอาจจะแบบว่ารักเราเยอะขึ้นอะไร
กดดันตัวเองนิดนึงบางครั้งเพราะเรารู้สึกว่าพอยิ่งมีคนรักเราเพิ่มมากขึ้นเท่าไหร่เราไม่อยากทำให้เขาผิดหวังเราอยากจะทำให้มันดีขึ้นเรื่อยๆอยากเป็นตัวเองที่เก่งขึ้นเพื่อให้ทุกคนแบบไม่เขาไม่เสียใจที่เขารักเรา
รอดู
อยาก
อย่างนอก อย่างในแฟนมีตนอกจาก part ร้องเพลงมันจะมีอะไรอีกบ้างคะที่แบบ
อุ้ยมันก็ ร้องเพลงอย่างเดียวก็ไม่ใช่แฟนก็ไม่ใช่
อย่างนี้สิ
เออใช่มันจะมีกิจกรรมอะไรบ้างเมื่อกี้เราบอกว่าเตรียมเพลง
แฟนใช่ ก็มีหมดเลยครับผมมีเกมมีเต้นมีอะไรอย่างงี้ครับ
งั้นพี่ถามดีกว่า guest จะมีกี่คน
เออ
ไม่ได้ถามว่าใครถามว่ามีกี่คน
พูดได้ไหมครับ ก็มี guest ครับผมมี guest ก็
เออ
มี บอกไม่บอกแล้วกันแต่ว่า guest ก็
เออ
เชื่อว่าทุกคนก็อาจจะเป็นคนที่ทุกคนรู้จักอยู่แล้ว
แต่ดูคนที่ทุกคนอยากเห็น
เอาที่
กับเราใช่ไหม
เดี๋ยวผมโดน
แต่ว่าวันที่ออกข่าวออกมาก็คือขึ้นเทรนด์เลยว่าโนอึลจะมีแฟนมีตเป็นของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยขึ้นในทวิต
ใช่ ดีใจมากเลยครับขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนเลยเพราะวันนั้นแบบ เห็นช่วยกันแชร์ช่วยกันแบบช่วยผมโปรโมทด้วยผมก็ดีใจมากๆขอบคุณที่แบบเอ็นดูเด็กคนนี้
เราถ่ายทวิตดูเลยไหมคะว่าเออ feedback มันเป็นยังไงพอแบบ
ใครดูครับผมทุกคนก็ให้การตอบรับที่ดีมากๆแล้วก็แบบว่ารออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เรื่องอย่างหนึ่งที่ผมบอกว่าเรื่องแบบบอกที่ผมปล่อยออกไปตอนนี้ก็โซเอาเลยดีใจมากๆที่แบบทุกคนให้การตอบรับที่ดีมาก
อะไรเงี้ย ตื่นเต้นไหมคะใกล้ขายบัตรแล้ว31
โอ้ตื่นเต้นครับผม ตื่นเต้นมากใช่
โดยถ้าสมมติว่าเปิดขายบัตรปุ๊บรอบแรกหมดนี่จะเปิดรอบสองเลยไหม
หนูอ่านมา หนูอ่านมา
อุ้ยอันนี้ก็เดี๋ยวดูรอบแรกก่อนละกันครับผม
อ่า กระแสตอบรับจากแฟนคลับต่างประเทศเป็นไงบ้างฮะมีใครเตรียมคุกเตรียมตัวจะบินกันมาเพื่อให้กำลังใจเราไหม
อ๋อก็เห็นมีบ้างนะครับเพราะผม ถ่ายทวิตเตอร์ดูก็
เห็นบางคนก็เออลงตั๋วเครื่องบินแล้วแบบว่าเออจองไว้จอง
เออ
ใช่ก็มีคนที่แบบตั้งใจที่จะบินมาหาเราอะไรอย่างเงี้ยผมก็ดีใจดีใจมากเลย
ไว้ที่จะมาดู
อย่างนี้โชว์ของเรานี่จะต้องเตรียมไปไหมครับดูอินเตอร์หน่อยไหมครับ
ก็จะมีทั้งไทยมีทั้งอินเตอร์มีหลายๆอย่างครับผมให้คละๆกันไปครับ
เออ อ่า
เรื่องชุดก็คือ
จัดเต็มแน่นอน
จัดเต็มแน่นอน
ก็ทีมงานก็จะเป็นทีมแบบ ในงานเต้นรำของเจ้าชายครับผมก็จะเต็มแน่นอนครับผมไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
อ่า จริงๆเราก็เป็นคนที่แบบแฟชั่น iconic อยู่แล้วเนาะ
โอ้ขอบคุณมาก
พอ พอแม้มี fan meet ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยมันจะต้องชุดมันต้องขนาดไหน
ก็อย่างที่บอกว่าเราก็เป็นนักหนึ่งเราเป็นคนชอบแต่งตัวอยู่แล้วอะไรอย่างนี้ก็เลยแบบก็เป็นมีก็อยากจะแต่งชุดอะไรที่แบบว่าแฟชั่นจัดๆที่แบบว่าเราไม่บางทีเราอาจจะไม่สามารถใส่ในชีวิตประจำวันได้ก็อยากจะลองใส่ดูครับผม
อยู่แล้ว
ก็ต้องไปรอดูกันในนั้นนะฝากหน่อยค่ะให้โนอึลฝากหน่อย
อ่ะฝากกดบัตรเลยค่ะฝากช่วยให้กดบัตรเลยค่ะ
ครับผมก็อยากฝากทุกคนนะครับผมใกล้จะเปิดกดบัตรแล้วนะครับผมสำหรับ
ขายเยอะกัน
fan meeting โนอึล The First Fan Meeting ก็อยากให้ทุกคน มาหาโนอึลกันเยอะๆนะครับผม
มาให้กำลังใจ
ให้กำลังใจเนาะ
ใช่ก็ทุกคนเป็นของขวัญที่ดีของผมอย่างที่ผมบอกมาเสมอมาก็ถึงเวลาวันเกิดผมผมก็อยากจะคืนความสุขให้กับทุกคนครับผม
อ่ะโอเคครับ
โอเค